สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง BBkmm นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีชุดอัพใหม่เข้ามานะครับ เป็นชุดอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคน โคตรเท่เลยครับวิดีโอเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันมีของอะไรเข้าบ้างนะครับ นี่ครับ ชุดเงาปีศาจครับ อันนี้คือผู้หญิงนะครับ เวลหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ผู้ชายครับ ดูธรรมดาครับ ชุดที่หนึ่ง แล้วก็มีบอร์ด นี่ครับ แล้วก็หมวก หมวกสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม ผมมีความรู้สึกว่าหมวกมันไม่เข้านะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมขอดูท่าแล้วกัน นี่ครับท่าของชุดนะครับ ท่าสีแดงนะครับ มีมาสองท่านะครับ ผมมองว่ารอบนี้ เออไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับ ปกติชุดอัพแต่ละทีนะครับ มาแล้วมันจะมีของเยอะกว่านี้ครับ แต่คือชุดมันสวยนะครับ พูดถึง ต่อไปครับชุดที่สองครับ นักเวทปริศนานะครับ อันนี้สวยดีครับ แล้วก็มีกระทะ กระทะสวย กระทะสวยครับ แล้วก็สโมกครับ กรอบรูปครับ แล้วก็ชุดที่สามครับ เป็นชุดผู้หญิงนะครับ ชุดผู้หญิงหมดเลยนะครับ แล้วก็ปืนครับ จริงๆปืนน่าจะเป็นอัปเกรดก็ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่ครับ เข้ามาแล้วครับ อันนี้คือพื้นฐานนะครับ นี่ครับ ผู้ชายผู้หญิงนะครับ การตอบโต้ของเพื่อนร่วมทีมนะครับ นี่ครับเป็นหน้ากาก หน้ากากเหล็กกัน เป็นแชร์เทมนะครับ แล้วก็อันนี้ให้เพื่อนเล่นกับ อิโมชันนะครับ อันนี้เท่ดีครับ ต่อไปครับ รูปร่างขั้นสูงครับ นี่ครับ ความแตกต่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผู้ชายผู้หญิง แต่ก็เท่ดีครับ ประกาศชัยชนะนะครับเฮ้ย อันนี้คิวฟีดสวยอ่ะ มันมีแบบเป็นประกายแบบผงๆ สวยครับ เอาจริงสวยนะครับ แล้วก็ลั่นปราสาทครับ นี่ครับ เข้าสู่สนามนะครับ ก็คือเข้าสู่ล็อบบี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอ้โห สวยครับ นี่ครับสวยเลย สวยเลยครับทุกคน นี่ครับ มีหน้ากากด้วยครับ บนเกาะเกิดครับ จะเป็นเวลห้านะครับ ต้องเวลห้าก่อนนะครับ ถึงจะมีแบบนี้ โอ้ สีแดงสดมากเลยทุกคน ผมว่าเท่นะ ผมว่าเท่นะ นี่ครับ แล้วก็รูปลักษณ์สูงสุดครับ ผมมองไม่ต่างเท่าไหร่ แทบไม่ต่างเลยครับ แล้วก็ระเบิดพลังนะครับ อันนี้จะเป็นเวลเจ็ดนะครับ เสียหินเจ็ดร้อยเลยครับทุกคน นี่ครับถ้าเป็นผู้หญิง ผมว่าชุดนี้น่าจะทำมาแบบผู้หญิงก่อนนะครับ ออกแบบมา โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปสุ่มกันดีกว่า ผมอยากได้เหรียญนะครับ สองพัน พอดีว่า ผมจะเอาไปขายครับทุกคน อันนี้เลือกได้ด้วยนะครับว่ารอบที่หก จะให้ไปหมุนในช่องไหนครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม uc ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม uc by แอดมิน X'Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม
หกร้อย ยู ซี ครับทุกคน ไปกันเลยครับ สิบกล่อง หกร้อย ยู ซี ดูเอฟเฟกต์ครับ โอ้โห มาแบบช้าๆ นี่ครับระเบิดมาแล้วครับ ช้าๆแบบเรื่อยๆเลยครับทุกคน แล้วสไตล์ผมไม่ชอบข้ามเลยดิ ผมข้ามแล้วกลัวเกลือครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือถ้าได้ไอเทมซ้ำอะครับทุกคน มันจะแปลงเป็นเหรียญให้ครับ นี่ครับท่ามาแล้วครับ สิบครั้งแรกมักจะออกดีเสมอทุกคน โอ้แต่ช้าครับ ช้าจัดครับ ขอเหรียญครับ ขอของซ้ำ ผมอยากได้สองพันเหรียญ มันจะหมดเท่าไหร่ครับ เพื่อนๆสุ่มกันยังครับ ถ้าสุ่มกันแล้วก็มารีวิวกันหน่อยว่าสิบกล่องแรกได้อะไรครับ สิบกล่องแรกมักจะได้ดีครับ ต้องลองสักทีครับ ถ้าคนงบน้อยครับ ลองจัดเลยครับ สิบกล่องแรกครับทุกคน นี่ครับหินทองมาแล้วครับ โอ้ช้าจัดครับทุกคน เดี๋ยวลองดูครับว่าสโมกมันจะได้เท่าไหร่ กล่องสุดท้ายครับ บอร์ดเลยไหม ผมอยากได้ให้ครบเซตเลยครับ นี่ครับ ปึ๊บ ได้สามนะครับสโมก สิบเอ็ดนี่น่าจะเป็นท่านะครับ ท่าได้สิบเอ็ดนะครับ โอเค ไปเลยครับ รอบที่สองครับ ผมไม่แน่ใจว่าสองหมื่น ยู ซี จะได้ไหม เดี๋ยวผมข้ามเลยดีกว่า ฟึบ นี่ครับกรอบ กรอบน่าจะได้หกครับทุกคน ต่อเลยครับ รัวๆ ข้ามกันครับ ไปครับ เราเริ่มที่เจ็ดหมื่น ยู ซี นะครับ นี่ครับ ทีละครั้งดีกว่า มันมีส่วนลดด้วยครับทุกคน คูปองสีเลือดครับ แล้วผมมีคูปองลดด้วยครับ ไปเรื่อยๆครับ ใช้ให้หมด ถ้าจะได้สิบเอ็ดครับ เราเน้นได้ท่าดีกว่าทุกคน ผมกลัวยังของต้องแลกครับ ผมไปเรื่อยๆ อันนี้เอาแบบไม่ข้ามครับ เพราะว่ามัน มันการันตีกล่องแรกครับ เผื่อได้ชุด ชุดอัพออกเลยไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชุดอัพ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน บอร์ดไฟฟ้าออกเร็วมากเลย พูดถึงออกเร็วครับ บอร์ดไฟฟ้า เออ ผมเหลือกระทะนี่หว่า กระทะยังไม่ได้นะครับทุกคน คือถ้าบอร์ดไฟฟ้า ผมว่าน่าจะได้สามสิบเหรียญมั้ง ถ้าออกซ้ำ มาผมข้ามเลยนี่ กดครับ ตอนนี้ได้เหรียญมาสองร้อยแล้วครับ สลับกันบ้างครับทุกคน เดี๋ยวมันเกลือ เออ หมวกเรายังไม่ได้นี่หว่า หมวกสามยังไม่ได้ทุกคน ข้าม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  ปุ๊บ เฮ้ย รู้สึกสองเหรียญออกบ่อยแล้วนะครับ โอเค รอบนี้สุ่มใน ในส่วนของชุดอัพครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจทุกคน โอเค แล้วเรามาทีละสิบกล่องเหมือนเดิมครับ โอ้โห เหรียญสอง ผมข้ามเลย นี่ครับทุกคน ชุดอัพมาแล้ว เฮ้ย ออกไวทุกคน ออกไวมาก นี่ครับ หนึ่งดาวครับทุกคน ชุดอัพมาแล้วทุกคน แต่ผมน่าจะไม่อัพครับทุกคน เรามาต่อครับ อยากได้เหรียญสองพันเหรียญครับ เอาไปขาย <laughs> แล้วก็ข้ามไป นี่ครับ เหมือนเดิมครับ เราข้าม เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นอันนี้ก่อน อือหือ แล้วก็ข้ามไปเลย นี่ครับ หมวกมาแล้วครับ หมวกอินทรีประกายทองนะครับ เอาง่ายนะครับ ไม่เข้ากันเลยครับ หมวกอินทรีประกายทองนะครับ ทีนี้ผมข้ามแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ หมวกซ้ำไหมเมื่อกี้ ได้สิบสี่อัน เอื้อ มาตอนครับ ผมว่าสุ่มคลิปนี้เป็นสิบยี่สิบนาทีแน่เลย ตอนนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้กระทะนะทุกคน อยากได้กระทะแล้วอะ ข้ามเลย นี่ครับชุดอัพออกอีกแล้วทุกคน แต่กระทะไม่ออก นี่ครับ บอร์ดก็ออกครั้งเดียวครับ ห้าร้อยแล้วครับทุกคน หมดไปประมาณหมื่น ยู ซี แล้ว โอ้ หมื่น ยู ซี ได้เหรียญห้าร้อยเหรอ เฮ้ย ถ้าสองพันเหรียญก็ล่อไปสี่หมื่นเลยนะ โอ้ผมว่าหนักอะ ผมว่าหนักแน่เลย คือของมันไม่ได้เยอะไง เหรียญมันเลยไม่ได้ออกกันง่ายๆ อ๋อ มันมีฟรีด้วยนะครับ ทีละสามร้อยเศษเกลือครับ นี่ครับผมข้าม ห้าครั้งนะครับทุกคน นี่ครับ บอร์ดได้สามสิบสองครั้งครับ มาทีนี้ก็ โอ้โห เกลือครับ ผมรู้สึกเกลือแล้วนะ ผม ผม ผมเริ่มรู้สึกแล้วครับทุกคน โอ้โห แล้วหมุนโคตรช้าครับทุกคน ขัดใจ นี่ครับ กระทะมาแล้วทุกคน กระทะมาแล้วทุกคน ถ้าใครสุ่มแล้วชุดอัพไม่ออกนี่คือหนักเลย ผมบอกเลยจริงๆ ผมมีความรู้สึกว่าเหรียญมันไม่ได้ได้ง่ายๆอ่ะ หลอมดาวมาแล้ว มันชื่อหลอมดาวไหมวะ หินเงินแล้วกัน ผมเรียกหินเงินแล้วกัน ข้ามครับ แล้วก็ชุดแดงไม่โผล่เลยทุกคน ทีละดีกว่า โอ้ได้อย่างละสองโอเค เกลือครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าพันเหรียญมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ คือเอาง่ายๆครับ สิ่งที่อยากได้นะก็คือบอร์ดไฟฟ้าครับทุกคน ถ้าได้บอร์ดมันจะได้ครั้งละสามสิบอ่ะ มันเยอะนะทุกคน แล้วเราสุ่มมาเยอะอะ บอร์ดออกสองครั้งเอง นี่ครับอันนี้ อันนี้โอเคอยู่ครับ ผมตีเลยกันหมื่นหมื่นหกพัน ยู ซี นะครับ น่าจะได้พันเหรียญนะครับ คนที่ขายบัตรนะครับ ดูดีๆนะครับทุกคน ข้ามนะครับ โอเค ผมจะข้ามภาพเคลื่อนไหวแล้วมันช้า นี่ครับ พันเหรียญนะครับ หมื่นหกนะครับ โอ้โห ผมโดนหนักเลยทุกคน นี่ครับกระทะยี่สิบ กระทะโอเคครับ ชุดแดงมาแล้วครับทุกคน เฮ้ย แล้วเราได้บอร์ดด้วยครับ สามสิบสองเหรียญครับ เฮ้ย อันนี้ดี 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 มาครับ มาครับ นี่ครับ บอร์ดมาแล้วครับ ผมชอบแบบนี้ครับ จังหวะมาขอรัวๆกัน บอดรัวๆได้ไหม หมดไปแล้วนะครับ สองหมื่น ยู ซี ทุกคน เราไปต่อนะครับ ชุดแดงหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ชุดอัพผมออกแค่สองชุดนะครับ สองชุดนี่คือต้นต้นคลิปเลยครับ ข้ามครับ นี่ครับ อยากได้บอท นี่ครับกระทะออกโคตรดี เอาไงดีวะ ผมลองเปลี่ยนเปลี่ยน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนกลับเปลี่ยนกลับ มันต่างกันไหมอะ นี่ครับบอร์ดมาทุกคน ตอนนี้นะครับ พันหกร้อยเหรียญนะครับ โอ้โห อันนี้เหมือนได้น้อย ผมไปชุดเขียวดีกว่าชุดเขียวเผื่อได้หัวทุกคน ฟึบ สามหมื่น ยู ซี จะได้สองพันไหมครับ คือผมไปขายบัตรครับ สองพันแปดร้อยนะครับ ชุดอัพ คือเอาง่ายๆนะครับ ถ้าใครกดชุดอัพได้ ได้ก็คือได้เลยครับ ถ้า ไอ ดี ไหนไม่ได้ โอ้โห กดกันแบบเหนื่อยครับ ผมบอกเลย ข้ามเลย ไม่ดี ลองไปปืนดูครับ ไม่ดีครับ ไม่ดี ผมว่าไม่ดีครับ กลับมาชุดอัพครับ นี่ครับ ชุดอัพดีกว่าทุกคน ไม่รู้ว่าผมคิดเอา เพื่อ ไม่ดีเหมือนกันทุกคน นี่ครับ หินเงินได้แล้วครับ ต่อครับ โอ้โห จะครบ สามหมื่น ยู ซี แล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปไล่เกลือหน่อยดีกว่า มานี่ครับ ไล่เกลือครับทุกคน แวะไล่เกลือ ดวงโคตรดีคุณคิดดู เร่งความเร็วไปเลยครับ เนี่ย ไปอีกครับ โอเค นี่ครับ ดวงเราเกลือแล้ว มาต่อครับ ปึ๊บ ชุดแดงออกชุดเดียวนะครับ สามหมื่น ยู ซี นะครับ ทุกคน ชุดนี่ครับ หัวแดง พอเราไล่เกลือแล้วมันมักจะได้ของครับ ครบเซตนะครับ ชุดเขียว ผมโอเคเลยครับ แล้วก็น่าจะปิดจ็อบเลยครับ ไม่น่าจะสุ่มแล้วครับ คือตอนเนี้ยหินทองผมก็มีครบ ห้าร้อยแล้วครับ ถามว่าเอาไปทำอะไรห้าร้อยถ้าไม่อัพชุดนี้ อัพชุดอีกาครับ ผมอยากอัพชุดอีกา โอ้ ผมข้ามเลยดีกว่า นี่ครับ และบางคนนะครับไปกดพลาดตรงนี้ระวังนะครับทุกคน รุ่นน้องผมเนี่ย กดมาแล้ว กดทีละอัน โอ้โหแต่ละอันมันยากเหลือเกินครับ สองพัน โอ้โห ทุกคน ได้ทีละสามครับ เฮ้ย ไม่เอาดิแบบนี้ โอ้โห ทีละสิบดีกว่า จบจบ สามหมื่นกว่า ยู ซี ทุกคน ผมว่าเอาเรื่องอยู่นะ ช่วงหลังนี่คือกระทะไม่ออกเลย ขอดีๆสักอันดิ โอ้โห ทุกคน ผมว่าลำบากแหละ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ดีหน่อย อย่างน้อยได้หก อื้อหือ มาสอง เกลือแล้วครับทุกคน เกลือจริง เกลือจริง ปึ๊บ อื้อหือ อื้อหือ หมุนโคตรช้า คลิปนี้น่าจะยาวเลยครับทุกคน ขอกระทะสักอันไม่ได้หรอ นี่บอดเลย บอดหน่อย บอด อื้อหือ อื้อหือ รู้เรื่อง โอ้โห รู้เรื่อง ไปต่อครับ เรายังไม่จบครับทุกคน ข้ามเลย อื้อหือ โอเค สองพันพอดี ผมหมดไปประมาณ สามหมื่น สามหมื่นสองพัน ยู ซี ได้ปะ เยอะครับทุกคน และนี่ครับเราได้หิน หินทองนะครับ ห้าร้อยกว่าแล้วครับ พอดีผมมีอยู่ประมาณเกือบสี่ร้อยแล้วด้วยครับ ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราได้อะไรกันบ้างครับ มาเลยครับ นี่ครับชุดอัพ ผมเอากระเป๋ากระเป๋าไหนดี กระเป๋านี้เนี่ย นี่ครับกระเป๋านี้เท่ครับ นี่ครับชุดอัพ สวยครับ มันมีชุดเซตมันไหม ดูหน่อย อ้าวชุดอัพ เซตนี้ไม่มีชุดเซตนะครับ ไม่มีกดแล้วแบบครบเครื่องนะครับ ไม่มี โอ้โห ใส่หมวกไหนอะ หมวกนี้เหรอ นี่ครับ โอเค เหมือนเดิมครับทุกคน จบที่หมวกหนาม เฮ้ย มีหน้ากากมาด้วย เฮ้ย มันใส่หน้ากากได้ทุกคน เฮ้ย ผมว่า ผมว่าเท่เลยนะ นี่ครับ เห็นไหม คือ คือถ้าเราไม่อยากโชว์หน้าครับ เราใส่หน้ากากได้ครับทุกคน ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีหินเปลี่ยนเพศเป็นผู้หญิงผู้ชาย สรุป ไม่มีนะครับ ได้ก็คือได้เลย นี่ครับอีกชุดหนึ่ง ชุดแดงที่เราได้นะครับ สามหมื่น ยู ซี นะครับ ได้มาแค่นี้ โอ้โห เอาเรื่องอยู่ครับทุกคน สองพัน เหรียญนะครับ อย่างอื่นก็มี กระทะครับ นี่ครับกระทะ ผมว่ากระทะเท่อยู่นะ นี่ครับท่าใหม่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ แล้วก็อีกท่านึงครับ ก็เรียกหอกหักนะครับท่านี้ แล้วอันนี้ท่าอะไรวะ อ๋อ เฮ้ย ชุดแดงมีท่าด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าอีกชุดหนึ่งมีไหมครับ แต่ชุดนี้มีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปชุดเดิมครับ ดูกระทะหน่อย นี่ครับ ผมถือว่าเซตนี้เข้าเลยครับทุกคน ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ สามหมื่น ยู ซี นะครับ สามหมื่นสองพัน นะเกลือนไปนะครับ ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ง่ายๆเลยครับ กดติดตามช่องผมครับ ตอนนี้ ห้าร้อย กว่าคนแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ของจริงนะครับ คนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ และถ้าใครจะเติม ยู ซี นะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้ครับ BBkmm นะครับ เพจเติม ยู ซี นะครับ ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีกล่อง อะไรเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มอีกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม